เออ เออ ให้มันติดเหลืองไปสิคะ คุณภาพการ stream เท่ากับแย่ย่ำแย่ที่สุดเลย ทำไงดีนะ ทำไงดี ทำใจแล้วไปต่อ งั้นเราก็จะปล่อยเบอร์มันไปอย่างนี้ดีไหมนะ แต่ก็ไม่ดีอีกนะอ่านเมนไม่ได้ แต่ว่ามันก็คือสถานะว่าอะไรอยู่นะ นี่ฉันทำอะไรของฉันเนี่ย มีเสียงไหมวะ โอเค ไม่ได้เปิดเสียงไว้ อ่า เดี๋ยวทุกคนรู้หมดว่าอ่านเมนในมือถือ ใน iPad ในทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะทุกคน เพราะว่า ยูเน็ตกะนิดนึง ไม่นิดอะเยี่ยมมากตั้งแต่ไลฟ์ที่แล้วแหละ เอาเป็นว่าวันนี้ถ้าเกมหลุดคือยูปิดไลฟ์เลยนะ แบบไม่บอกไม่กล่าวเลยด้วย เพราะงั้น ไม่มีอะไรทุกคนพูดไปงั้นแหละ <laughs> ไม่แน่ใจด้วย ก็ขอให้มันภาวนามันอยู่ได้นานๆแล้วกันเนาะ เอ่อ วันนี้ก็ อาจจะหายไปกลางคันเหมือนเดิมนะคะผม ช่วงประมาณทุ่มครึ่งหรือประมาณทุ่มสี่สิบอะไรเงี้ย เพราะว่ายูต้องไปเอาของ เอ่อ จริงๆไม่ได้หายไปนานขนาดนั้นหรอก คือยูสั่งของไว้เฉยๆไม่มีอะไร สวัสดีบีเบลครับผม สวัสดีคนดูสามคนครับ เพราะว่าอะไรที่แล้วยูปิดกระทันหันเนื่องจากฝนตกแล้วฟ้าร้องหนักมากยูก็เลย มันจะเป็นจริงๆที่ยูต้องแบบหายหายไปอย่างนั้น หายไปทั้งอย่างนั้นเลยอะไรอย่างงี้ดีกว่า ก็เลยแบบมันก็เลยสภาพเป็นแบบนี้นะคะผม ต้องขออภัยทุกคนจริงๆ อันนี้ก็ อันนี้คือน้องในสภาพชุดนอนนะคะผม อาจจะดูหน่อมแนมหน่อย ถึงแม้ในรูปน้องจะมีหน้าอกหน้าใจแต่ว่าจริงๆแล้วก็มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น จริงๆอยู่แค่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมันไปเอง มือมันไปเองจริงๆนะ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากแบบ ให้มันอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะว่าน้องก็ยังเด็กอยู่นะคะผม อายุสิบ หกขวบครับ อายุสิบหกขวบ วันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเท่าไหร่นะคะผม สวัสดีเจ้าโมจิกระต่ายทุกคนด้วยนะคะผม ไอ้พวกเต้า ไอ้พวกเต้าก้อน ขาวๆปุยปุยปุกปุยของยูกิ นี่ไม่มีอะไรเลย มีอยู่เพิ่มท่าโบกมือมาน่ารักน่ารักด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเดินไป แบบ เดินไปโบกมือ ฮัลโหล ยี่สิบสี่อัปเดตเกมคืออะไรนะ อีกทีซีบีเบลสวัสดีคุณคิระอาซามิครับผม สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคือ สวัสดีคือ คารักฟี่คารักฟี่ อันนี้ก็ยังหลับอยู่ ให้ดูชุดชัดๆ ให้ถ่ายชุดเหมือนตัวอะไรนะ ชุดเหมือนเวนดี้เลย เอาชุดเวนดี้มาใส่นะคะผม เพราะอยู่ว่าชุดนี้มันน่ารักมากเลย ก็เลยเอามาให้น้องใส่ด้วย
ยังไม่ตื่นอีกเหรอ
อีกอย่างคือตอนเล่น Borderlands ก็ใช้ใช้ชุดวิคุมด้วยแหละบอกตามตรงก็เลยเอามาใส่ โอ้โห นี่ฉันอยู่กับสาวอกบึ้มบึ้มอย่างสองคนเลยหรือนี่ ทำได้ยังไงกัน ตื่นเถอะสกิโกะ ไปหาพี่ชายกันดีกว่า
อ๋อนึกว่าตื่นแล้ว
เอออรุณสวัสดิ์นะ
เออนี่เธอนั่งอยู่หรือเปล่านะ
ฮะ
หึ
นนั่งนั่งอยู่หรือเปล่านะทำไมเหมือนตาหรือตาฉันไม่ดีนะ
ฉัน ไม่ได้นั่งนะ
หรือน่าจะหน้ามืด เออ ลองลองกดลองกดท่าอื่นได้ไหม
มันว่ารีบไปกันดีกว่านะก่อนที่มันจะเสียเวลา
ลงไปอาบน้ำกันได้แล้ว
เดี๋ยวหน้าไปเถอะ
อืม
ถ้าช้าเดี๋ยวรุ่นพี่ว่านะ
เขายังนั่งอยู่เลยอ่ะ
ว่าแต่มาอยู่ในห้องได้ยังไง
ฮะ
ว่าแต่มานอนในห้องฉันได้ยังไงอะ
เออคนนั้นพามาน่ะ
เอองั้นเหรอ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเรา
เออ
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ถ้าเขาไม่ตื่น
สงสัยจะรีบแฮะเดี๋ยวฉันไปปลุกเองก็ได้นะ
อ่ะฝากด้วยนะ
เออ ไปก่อนแล้วกันนะ สกีมีโอกาสโตไหมคะ มีแหละ คิดว่ามีโอกาสโตแหละสกีจังหนทางอีกยาวไกล อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามึงใครเนี่ย อยากลงไปข้างล่างแบบใช้ทางลัดอะใช้ได้ปะ นี่ฉันจะปิดไลฟ์ตั้งแต่ห้านาทีแรกเลยเหรอ กูจะได้ปิดไลฟ์ตั้งแต่ห้านาทีแรกเลยเหรอ ไม่เอา ลองทำ skin ดีไหมพี่อยากลองใช้ไหมได้ได้หมดเลยทำได้ได้หมดเลยครับผมอะไรวะไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยเราเลือดนักสู้บอกเลยลูกพระเจ้าตาก ฉันเป็นถึงลูกพญานาหมื่นเรื่องอะไรที่ฉันต้องยอม แต่ถ้ามันค้างจริงก็ต้องยอมแหละ แบบเพราะตอนยูยูสารภาพเลยก่อนอันนั้นอะเล่นโคตรลื่นเลยตอนไม่ได้ไลฟ์อะอันนี้เรื่องจริงเลยไม่ได้ล้อเล่น ลื่นแบบลื่นจัดจัด แบบถึงแบบเวลาตอนเปลี่ยนของอะไรเงี้ยมันอาจจะมีค้างนิดๆหน่อยๆกระตุกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่แบบเว้ยเฮีย
ตื่นกันได้แล้วเจ้าพวกเด็กเหลือขอทั้งหลาย
เข้ามาก็ได้ยินเสียงนี้เลยขอบคุณนะหูฟังระเบิดตุ้ม แหลกมากสงสารใช่สงสารตัวเองเหมือนกันก็คืออีกนิดนึงยูจะเอาเกมอื่นมานั่งไลฟ์แทนแล้วแล้วก็แบบ Minecraft ก็ปัดเป็นวิดีโอไปอยากดูเหมือนตอนยูเซล่าไหม โหนี่อยู่ตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยถามจริง โอ้ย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  เชื่อไหมว่าหลุด
วันนี้มีการฝึกหนัก
รับทราบค่ะ
รับทราบครับ
โอ้โหโอ้
อืม
รับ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 ทราบรับไม่ทราบแล้วไม่รู้เรื่องโว้ยอะไรอะไรดับดาบเมื่อกี้ดับดาบแดบแดบไม่รู้จักโว้ยไปแล้ว
เขาทักทายยามเช้าครับ
คิดถึงตอนเล่น Minecraft ด้วยกัน ใช่ไหม แอบเปลี่ยนเสื้อตรงนี้ได้ไหมอะแบบโมเมว่าไปอาบจำไม่ได้ว่าลงอาบน้ำมันอยู่ไหนวะ ขออนุญาตเปลี่ยน skin สักครู่นะครับผม เปลี่ยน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  เราใช้ใส่ใส่เดี่ยวออกไปข้างนอกมันก็ไม่ใช่เรื่องปะวะ ผู้ใดผู้ใด
ไมใหม่ทิ้งเศษขนมปังให้แล้วหนึ่งร้อยชิ้น
โอ้
ผีหลอก
คุณไมค์มามุกผีหลอกกับผมอีกแล้วอะสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม อันยองกาเซโยครับผมสวัสดีครับตกใจหมดเลย ฮือ ดูแหลกมาก YouTube กลั่นแกล้งหรือใช่จริงๆนะคือมันแดงมากอะโคตรแดงอะประมาณสองสี่สองแปดมั้งมึง
หยุดน่ะ
พี่ชายกูไปไหนเนี่ย ไอ
เป็นสนิทน่ะ
<laughs> มันไปไหนวะพี่ชายหาย เออดิวมันไปไหนเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวยูมาของมาส่ง
แล้ว คือหลับไปแล้ว
อนที่ห้องน่ะ
อ๋อแล้วนายไปนอนที่ไหน
ตรงนั้นน่ะ
นอนที่โขดหินเหรออ๋ออ๋อ
ศาลา ใช่ นอนที่โขดหินทำไมเจ็บหลังพอดี
นั่นสินะแล้วนอนที่ศาลาไม่จับได้ไงอะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เจ็บคอมากกว่า
เจ็บคอมากกว่า
ปวดคอน่ะอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
ใช่
เข้าใจแล้ว เฮ้ย
เมื่อคืนนายนอนเป็นไงบ้างล่ะ
แล้วทำไมนายถึงไม่ ฉันก็นอนสบายนอนตรงฟูกนะข้างบนนะมันมีฟูกสองอันฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมีสองอันฉันเลยเอามา เรียงกันเลย
นอนอันเดียวคนเดียวเลย
ใช่นอนคนเดียวก็ห้องเป็นคนเดียวอ่ะก็ฉันมีคนฉันนอนคนเดียวในห้อง
อ๋อ เพื่อนนายไปไหนแล้วจำได้ว่าในห้องนายมีตั้งสี่คนเลยนะ
ก็สี่คนนั่นแหละก็นอนห้องบนชั้นหนึ่งห้องบนขวาชั้นหนึ่งห้องขวาล่างชั้นหนึ่งก็ห้องซ้ายล่างคือฉัน
อ๋อ โอเค
นั่นแหละแล้ววันนี้เขามีอะไรเขาเรียกแต่เช้าเลยเนี่ย
จะไปรู้เหรอไม่ใช่เสาหลักอะ
เออเนาะเราไม่ใช่เสาหลักนี่นะ แล้วก็เพิ่งเข้ามาด้วยเฮ้ย ตอนนี้ก็สดใสเหมือนเดิมนะ
ใช่แสงแยงตามากใช่แสงแยงตามาก
แบบว่า แบบว่า หรอแต่แสงยางตามากเลยเหรอ
ตอนนี้ไม่ค่อยแต่มี อาคารบางอยู่
อ๋อฉัน น่าจะ รู้สึกว่าตื่นตัวฉันอาบน้ำตอนเช้านี่แหละปกติ ใช่ ก็น้ำเย็น
งั้นเหรอ
น่าดู ที่ นะ ไม่อาบ
พูดพูดตามตรงเลยว่าอยู่อ่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะผมคือเพิ่งถึงบ้านด้วย
โอ้ย
จริงๆจากใจแบบ ตอนที่เขานั่งประชุมกัน <laughs> ก็ไม่ได้มา หลุดอีก อะไรเดินมาก็หลุดเลยคืออะไรนะมันเป็นอาถรรพ์เลยหรือเปล่าคือปล่อยไว้ตั้งนานคุณควรจะหลุดก่อนที่ดิฉันจะขึ้นมาไม่ใช่มาหลุดในขณะที่ดิฉัน ขึ้นมาแล้วนะคะ คุณไมค์ครับขา ไม่เป็นไรวันนี้คุณไมค์มาอยู่ ต้องเล่นให้ได้เพราะว่า <laughs> อยู่เชื่อว่าการที่คุณไมค์มาเยือนช่องยูมันต้องเป็นโชคที่ดีมากๆแน่นอน ยูเชื่อว่าวันนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เราก็ไม่แต่เราก็จะไม่ทักอยู่ดีเพราะว่าถ้าทักแล้วมันอาจจะ เกิดปัญหาเท่ากว่าเดิม คุณขอบคุณคุณไมค์นะครับผมขอบคุณครับ โอ้มันเป็น box set อย่างนี้เลยเหรอ ดีจังแล้วก็เป็นข้าว นั่งกินข้าว <laughs> ฝั่งหนึ่งมือข้าวฝั่งหนึ่งเป็นมาม่าชีวิตอยู่ดูรันทดเนาะ เพราะว่าเนื่องจากก่อนหน้านั้นใช่ไหมลุงยูส่งมาว่า กินมาม่าเยอะ ทำให้ มัน ใครตีวะ
เหรอ
พูดอะไรอ่ะ
เอาละระหว่างนี้ ใครที่ทำธุระตัวเองเสร็จแล้วก็ยืนเป็นแถวก่อนก็แล้วกันนะ
แต่ว่า สนิท
ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่รู้
เธอโอเคไหมเนี่ย
แต่ว่าอย่าแกล้งกันมากล่ะเอาไปแบ่งกันกินไป
อุ๊ย
นี่
โมจิ
โห
เอื้อเตียน
เป็นไปอย่างนั้นไป
ดีนะ
หวัดดีโซล่า ทานข้าวหรือยังน่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยอยากเป็น introvert
แย่จริง ข้า
อยากกินไก่วะทุกคน
ก็มีแต่สาหร่าย
ชิวเว้ยชิวเว้ย ถึงแม้เราจะเล่นเป็น roleplay ไม่ได้ใช่ไหม you ก็ยังนั่ง เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ทุกคนได้ยินได้นะ แบบมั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 บอยู่อย่างเงี้ย อยู่ปรับไมค์แป๊บ
เดี๋ยวข้าไปอุ่นให้เอาไหม
อืม
อืม ข้าทำอาหารอร่อยนะ
เอ๊ะหมายความว่าไงเหรอ
เออหมายถึงว่าสา
แค่อุ่นแป๊บเดียวเดี๋ยวข้ามาน่ะ
ไม่งั้นอาจจะไปเลี้ยงตรงนั้นของเราก็ได้
คือ you อะ
ตรงไหน
ได้ดูใน อะไรที่มันมีคุณภาพเว้ยอยู่ในเรื่องที่อยากแบบปิดไลฟ์แล้วก็ไปนั่งอัดให้ทุกคนดูใช่ไหม
เพื่อนเธอจะรู้ดีอะว่าที่เธอกินทั้งหมดอะไขมันหายไปไหนอะ
แต่คือถ้า you ไม่ไลฟ์อะ you ก็จะคุยกับใครไม่ได้ไง you อยากคุยกับคนดูมากกว่าเพราะว่ามันทำให้
อืมอรุณ สวัสดิ์นะ
you มีความสุขมากกว่าที่จะแบบ นั่งอยู่หลังไมค์เหงาๆคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะลองก้มหัวตัวเองว่า
ว่า เอ้า
พี เอส อีกแล้วอะแล้วก็แบบเกมก็ เอฟ พี เอส จับเตี้ยเลียดิน แล้วก็
ต้องรีบกิน
โอ้โห
นะเดี๋ยวมันเย็น
โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูนะคะผม ไม่อยากบิดหนีไปดื้อๆอะ ถ้า you จะขอไปนั่งอัดวิดีโอแทนได้ไหมอะจริงๆก่อนนั้นนะยูคุยกับพี่ๆในดินมาแล้วแหละว่าแบบ
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะขอไปก่อนแล้วกัน
you อยากจะอัดเป็นวิดีโอแทนเพราะว่า you รู้สึกว่า you ไม่ไหวไว้วันไหนมี story แบบตึงๆจริงๆอะ you จะมานั่งไลฟ์ทนไลฟ์ให้ ต้องใช้คำว่าทน ต้องใช้คำว่าทนไลฟ์นะเพราะว่า อืมนั่นแหละมันก็จะเป็นที่ทุกคนเห็นแหละมันก็จะหลุดแบบหลุดเอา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 อย่างเงี้ยเลยแบบ อยากให้ story มันลื่นไหลจริงๆนะคือแบบแล้ว you จะรู้สึกผิดมากเลยแหละถ้า you ไม่ได้ไลฟ์อะอันนี้เรื่องจริงเลย เพราะแบบ you ไม่อยากกลับไปเป็นแบบว่าแบบวิสัทดีแล้วอะไรเงี้ย จริงๆนะ ทุกคนน่าจะจำจูเซล่าได้ตอนที่ ตอนตอนที่ story แวมไพร์ ใช่ตอนนั้นสารภาพตามตรงก็ผิดหวังกับตัวเองมากๆสุดๆเลยแหละ ที่จะแบบ หายไปดื้อๆอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้หลุดหลุดมาสามรอบทุกคนก็เห็นเห็นไหม ขอตรงนี้เลยนะผมถ้าถ้าโอเคอยู่ก็โอเคเดี๋ยวยูไปนั่งอัดคลิปมาให้เพราะว่ายังไงเดี๋ยวสุดท้ายก็ต้องมาลงที่นี่ให้ทุกคนได้เห็นอยู่ดีแบบจบ story ปุ๊บยูลงเลยนั่งลงคลิปเลยเพราะปกติอยู่ก็ไอ้นี่เสร็จก็ลงเลยตลอดนะคะผมไม่เคยปล่อยให้ยืดแบบเอ้ยลงตอนเช้าดีกว่าลงตอนนี้กว่าไม่เดี๋ยวตั้งไว้เป็น สองจุดหนึ่ง นะคะผมแล้วก็หลังจากนี้อาจจะอัดคลิปยาวๆเลยอะไรเงี้ยนะคะผมของจริงเพราะวันนี้มันพูดตามตรงว่าก็มี story ด้วยระดับหนึ่งนิดนึง a little bit แต่ไม่ได้เยอะนะคะผมงั้นก็ See ya in video นะผมจะยูอัดมาให้บอกเลยว่ามันอัดได้แต่ว่ามันไลฟ์ไม่ได้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันคือเครื่องยูมันเป็นโรคอย่างนึงคือไม่ชอบไปเปิดอะไรหลายอย่างพร้อมกันเพราะงั้นก็ขอบคุณคุณใหม่ที่ยังอุตส่าห์แวะเข้ามา donate นะคะผมถึงแม้ไลฟ์นี้มันจะเป็นไลฟ์ที่เหมือนมานั่งอธิบายมากกว่าอะไรเงี้ยโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอุตส่าห์เข้ามาทักทายกันนะคะผมสำหรับวันนี้ก็เจอกัน